จีนได้ใช้อาวุธไมโครเวฟทำให้ทหารอินเดียนั้นล่าถอยในศึกพรมแดนพิพาทหิมาลัย วันที่ 17 พฤศจิกายน สื่อ เดอะ ไทม์ ได้เผยแพร่เนื้อหาส่วนหนึ่งของการบรรยายในชั้นเรียนนักศึกษาโดยจิน ซ่านหรง ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยเหลินเหมินกรุงปักกิ่งของจีนถึงเบื้องหลังการยุติศึกพรมแดนพิพาทหิมาลัยในภูมิภาคลาดักห์ระหว่างทหารจีนและอินเดียตั้งแต่เดือนมิถุนายนว่ากองกำลังทหารจีนได้ใช้อาวุธคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือไมโครเวฟในการโจมตีทหารอินเดียซึ่งทำให้ป่วยหนักและอาเจียนก่อนที่จะเป็นฝ่ายล่าถอยไปเองเนื่องจากอาวุธดังกล่าวทำให้ยอดเทือกเขาหิมาลัยกลายเป็นเตาไมโครเวฟและเนื้อเยื่อของกองทหารข้าศึกก็สุกและถ้าหากคำพูดของศาสตราจารย์จินนั้นเป็นความจริงแล้วก็จีนจะกลายเป็นชาติแรกในโลกที่นำจีนจะกลายเป็นชาติแรกในโลกที่นำอาวุธไมโครเวฟมาใช้ต่อสู้กับทหารข้าศึกในสมรภูมิซึ่งอาวุธไมโครเวฟของจีนประจำการเมื่อปลายเดือนสิงหาคมไม่กี่สัปดาห์ภายหลังที่ทหารทั้งสองฝ่ายได้ใช้หินและกระบองลวดหนามต่อสู้กันซึ่งมันฆ่าชีวิตทหารอินเดียไปอย่างน้อย 20 รายและยังทำให้สองมหาอำนาจนิวเคลียร์เข้าใกล้สงครามมากที่สุดในรอบ 53 ปีบนเทือกเขาหิมาลัยสมรภูมิที่อยู่ที่สูงสุดแห่งหนึ่งของโลกในข่าวที่เกี่ยวข้องศาสตราจารย์จินได้ยกย่องกองกำลังจีนปฏิบัติการอย่างงดงามในการเคลียร์กองทหารอินเดียออกไปโดยปราศจากการฝ่าฝืนข้อตกลงห้ามยิงปืนตามแนวพรมแดนพิพาทซึ่งภายใน 15 นาทีหลังจากที่ใช้อาวุธไมโครเวฟฝ่ายยึดครองยอดเขาทั้งหมดก็เริ่มอาเจียนพวกเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้จึงหนีไปนี่เป็นวิธีการที่เรายึดพื้นที่ได้ศาสตราจารย์จินอธิบายและว่ากองกำลังจีนตัดสินใจใช้อาวุธดังกล่าวเนื่องจากระดับความสูงที่ทหารอินเดียอยู่มันสูงเกินกว่าที่จะต่อสู้กับทีมผู้เชี่ยวชาญการปีนเขาของทิเบตส่วนข้อครหาในการใช้อาวุธไมโครเวฟของจีนได้ตีแผ่ขณะที่ผู้บัญชาการระดับสูงของทั้งสองทั้งจีนและอินเดียได้หารือกันเป็นการภายในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถึงแนวทางการลดความตึงเครียดด้วยการถอนทหารออกจากพรมแดนพิพาทบนเทือกเขาและภายใต้แผนดังกล่าวทั้งสองฝ่ายจะดึงทหารออกจากบริเวณทะเลสาบผางกงโฉและได้สร้างเขตกันชนขึ้นมานอกจากนี้จะรื้อถอนแนวป้องกันบนเขา ที่เนินเขาหลายจุดที่จะมองเห็นทะเลสาบดังกล่าวและจะยุติการลาดตระเวนบางพื้นที่ด้วยการทำงานของอาวุธไมโครเวฟจะสร้างความร้อนแก่โมเลกุลของน้ำใต้ผิวหนังจนถึงอุณหภูมิระดับสร้างความเจ็บปวดเทียบเท่ากับการสัมผัสหลอดไฟร้อนๆมันบังคับให้เป้าหมายภายในรัศมี1กิโลเมตรต้องออกจากพื้นที่เนื่องจากเกิดอาการปวดศีรษะคลื่นไส้และอาเจียนโดยคาดว่าอาวุธดังกล่าวจะนำมาใช้ควบคุมฝูงชนด้วยจีนนั้นมีอาวุธไมโครเวฟของตัวเองในชื่อ Poly WB1 และยังได้จัดแสดงครั้งแรกในงานแสดงอากาศยานหรือ Air Show เมื่อปี 2557 ซึ่งคาดว่าจะส่งมอบให้กองทัพเรือของจีนไว้ใช้งานด้วยในขณะที่สหรัฐอเมริกามหาอำนาจที่เป็นคู่แข่งกับจีนก็ได้พัฒนารังสีความร้อนเทียบเท่าอาวุธไมโครเวฟเช่นกันโดยมีชื่อเรียกว่าระบบยับยั้งปฏิบัติการ Active Denial System ADS ซึ่งได้เปิดตัวไปเมื่อปี 2550 และประจำการอยู่ที่อัฟกานิสถานแต่ก็ยังไม่เคยนำมาใช้กับกองกำลังศัตรูเลยจากสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ทูตในต่างประเทศเคยล้มป่วยอย่างปริศนาภายหลังที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ระบุไว้มันคล้ายถูกโจมตีด้วยอาวุธคลื่นเสียงจนหูดับชั่วคราวและสมองก็กระทบกระเทือนและอาการอื่นๆในคิวบาเมื่อปี 2559 และก็เกิดขึ้นใน